Bismillahirrahmanirrahim. ในภาษามลายูมันเขียนว่า kisah. Kisah. ถ้าอาหรับมันไม่ใช่เยอะเลยนะ Kisah. <laughs> Kisah นะ Kisah datang saudara Yusuf นี่บอกถึงประวัติในการมาของพี่น้องของนบียูซุฟนะ โดยสาเหตุที่ว่ามันแล้งนั้น แล้ง 7 ปีนี่ นบียูซุฟมันปลูก ให้ก็ปลูกของ ปลูกข้าว ปลูกอาหารอย่างเดียวนี้ แบบไหวนั้นนะ แล้งไปถึงเมืองของนบียะกูบ เมืองนบียะกูบก็แล้ง เขามาได้กินเหมือนกัน ถึงข่าวลือว่ายังที่เมืองมิสรยังพญาที่ใจดี ขายของเหลืองับถูกๆ ดอก นะ ก็สั่งลูกแหละให้ไป นี่เราจะได้พบว่าลูกไปนั้นมันเป็นปือมัง พอไปพบกันเนาะ นะ بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Dan datang oleh segala saudara Yusuf yang 10 orang, และได้มาและพี่น้องของยูซุฟนะ ทั้ง 10 คนนะ นี่เรียกว่า 10 คนนี้ บวกพวกใหญ่ๆ ถ้าคิดว่ารุ่นนบียูซุฟเอียดๆ กัน บนนี้บวกใหญ่ๆ มาเลยนะ แม่เอิญ ยูซุฟนะแม่เอิญนะ คือได้มาและพี่น้องของนบียูซุฟ 10 คน Maka masuk mereka itu atas Yusuf, เลยพวกนั้นก็ได้เข้าไปพบกับนบียูซุฟ Kerana beli makanan มานั้นไม่ใช่เรื่องไร เพราะต้องการจะซื้ออาหาร Kerana masyhur ว่า Aziz Mesir jual makanan dengan patut harga. เพราะเลื่องลือว่านายกเมืองเมเสดนะ ขายอาหารด้วยราคาที่สมควร คือไม่แพง Maka kenal Yusuf akan mereka itu, ดังนั้นยูซุฟก็รู้จักแหละพวกบังมัน Ketika lihatnya ในตอนที่ว่าเห็นพี่น้องของมันนั้น ยูซุฟรู้จัก Dan mereka itu engkar baginya และก็พวกนั้นนั้นปฏิเสธสำหรับยูซุฟ อะไรmakna ปฏิเสธ Tiada kenal Yusuf พวกนั้นไม่รู้จักกับนบี ยูซุฟ ได้ไม่รู้จัก sebab lama 40 tahun เพราะว่านาน 40 ปี 40 ปี ตั้งแต่ยูซุฟเด็กๆ จนกระทั่งยูซุฟเนี่ยเป็นพญา ไม่รู้จัก ฮะ
น่ายาก
นะ ไม่รู้จัก มันยังก็มันยังเลย จีหันสังเกตเลย มันยังเลย มันยังเลย จีนึกหรือว่าน้องเราเป็นพญานะ นั่นปะนั้น ถ้าว่ามันยังคล้ายๆ กับใครเดี๋ยวเราไม่หันโต เนาะ 40 tahun 40 ปี นี่แหละเหมือนกับเด็กเรียนหนังสือกับเราทุกวันนะ โยปนอน ถึงพอก็จัด นะ สังสรรค์ศิษย์เก่า ไม่รู้จัก ได้แหละ มันแก่แต่เราเว้ย เราไปพบนะ มันแก่แต่เรา แต่แรกมันเด็ก เราน่ะติดรุ่นพี่ พอไปพบนั้นมันแก่แต่เรา หัวหงอกๆ หมด ยังฟันหลุดหมด รู้จักหรือ ไม่รู้จัก จนกระทั่งว่ามันบอกเลยว่า เราเนี่ยเจอตาแล้วว่า เรามาเรียนหนังสือกับตัวทุกวันไม่กล้าเนาะ อ๋อ ถ้าเขามันไม่บอกก็เสร็จเลยแหละ ไม่รู้จักแล้ว จะรู้จักปลื้มว่าแก่แต่เราเสียแล้ว นะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงนั้นแหละ นะ Sebab lama 40 tahun เพราะว่ามันนาน 40 ปี นะ Daripada masa tahu dalam jub นะ จากเวลาที่เขาทุ่มลงในบ่อนะ นะ จากเวลาที่เขาทุ่มในบ่อจนถึงพบกันนี่นะ 40 ปี Dan masuk ini และก็เข้ามาพบนี้นี่เนาะ เป็นเวลา 40 ปี มันพอทุ่มในบ่อ เพราะว่าจะได้ขายน้องกับคนพ่อค้าแล้วก็ มันจะได้หลบอะไรเลย หลบแล้วทีนั้นก็ไม่ได้พบตั้งแต่นั้น จนว่ายูซุฟถูกก็ซื้อเป็นทาส จนกระทั่งว่านี่มีเรื่องกับสุไลคอ จนกระทั่งว่าติดราง <laughs> ประวัติน่าฟังกันเนาะ Dan lagi duduk atas kerusi raja อีกแล้ว นั่งบนkerusiพญา ยูซุฟนั่น นั่งบนเก้าอี้พญา Dan mahkota แล้วก็ใส่มงกุฎ นะ Atas kepalanya บนหัวนั่นใส่มงกุฎ เรานึกไม่ถึงเนาะ ว่าคนนี้คือน้องเราหรือพี่เรานะ เด็กมันบอกว่าทาส แล้วก็มันขายอยู่นี่ แล้วพอมาเป็นพญาเนี่ยนะ Dengan pakaian raja-raja ด้วยเครื่องใช้ของพญา เสื้อผ้าพญา sutera ใยไหม ผ้าไหม Dan pada lehernya tukun emas และที่คอเด็กเดียวนี่มีนะ ปกเสื้อทอง นี่ ที่คอนี่มี คอเสื้อนี่มีปกทองไว้นะ Dan sangka matinya และพวกนั้นนึกว่ายูซุฟตายเสียแล้วเลย Nampak tumbuh ni เนาะ ตายเสียแล้ว Maka bercakap mereka itu dengan lughah Ibrani. เลยพวกนั้นแหลงกันด้วยภาษาอิบรานี ภาษานบียะกูบ Tempat duduk Yakub dengan anak-anaknya di tempat nama Irbat. ที่อยู่ของยาโกบกับลูกๆเดี๋ยวนี้ di tempat nama Irbat ในสถานที่หนึ่งชื่อว่าอิรบัต Bumi Palestin แผ่นดินปาเลสไตน์ ในที่ปาเลสไตน์ Padang Syam ที่ท้องชาม นะ นะ Bala kambing, lembu, unta นะ คือเลี้ยงแพะ เลี้ยงงัว เลี้ยงอูฐ Dan kena kelaparan และก็ประสบกับความหิวเหมือนกัน แล้ง Sampai di sana ถึงไปยังที่นบียะกูบอยู่แล้ง Maka suruh Yakub anak-anaknya เลยนบียะกูบได้ใช้ลูกๆ Mari cari makanan di Mesir ให้มาหาอาหารที่เมซิร ที่เมืองของนบียูซุฟนี่ ทำไมล่ะถึงใช้ลูกให้มาหาที่นั่น Kerana masyhur wazir Mesir baik เพราะเลื่องลือว่านายกเมซิรเดี๋ยวนี้ดี ไม่ยากกว่าคน นะ แล้วก็ต้อนรับดี Maka kata Yusuf ดังนั้นยูซุฟกล่าว Kerana apa kamu mari negeri aku? เพราะเหตุไรนะ พวกเจ้ามาที่เมืองของฉัน นะ Maka kata mereka itu เลยพวกลูกๆนบียะกูบแหลงว่า Kerana beli makanan พวกเรามานั้นเพราะว่าจะซื้ออาหาร Maka kata Yusuf เลย ยูซุฟกล่าวว่า Barangkali kamu penyuluh บางทีนั้นพวกเจ้าหลอนอะไรปัญหาอะไรไปทำนองนั้นเลย penyuluh ฮ่าๆ อะไรไม่ปอกไป จำไหม เล่ง ไม่จำอ่ะ Penyuluh. Maka kata mereka itu tiada เลยพวกนั้นว่าไม่หลอนนะ <laughs> Maka kata Yusuf เลยนบียูซุฟกล่าวว่า Daripada mana kamu? เลยพวกเจ้านะมาจากไหน Kata dia <laughs> แกถามแต่อะไรแต่จริงมันรู้จักอยู่ นะ Kata Daripada Kanaan พวกนั้นกล่าวว่ามาจากเมืองกันอาน Bapa kami Yakub Nabiullah พ่อของพวกเราเนี่ยคือยาโกบเป็นนบีอัลลอฮ์เป็นนบี Kata Yusuf, Yusuf กล่าวว่า adakah baginya anak lain daripada kamu นะมีหรือสำหรับยาโกบนั้นมีลูกอื่นแต่พวกเจ้านั้นยังหรือไม่ <laughs> อื่นแต่พวกเจ้ายังหรือไม่แหละลูกตัวนั้นนั่นนะ Kata mereka itu พวกนั้นตอบว่า Na'am ครับ Kami 12 beradik พวกเราเนี่ยมี 12 คนพี่น้อง Maka pergi yang kecil sekali mati di padang มันว่านะเลยได้ไปและของที่เล็กตัวที่เล็กนั้นครั้งหนึ่ง mati di padang นะไปตายกลางทุ่ง มันลาว่าของเอียดนั้นหมายถึงนบียูซุฟเลย Ia terlebih kasih kepadanya ของเอียดนั้นนั้นยิ่งที่รักละต่อพ่อนะ พ่อรักนักของเอียดนั้นกับนบียูซุฟ Dan tinggal syakiknya saudara seibu sebapa และก็ยังเหลือพี่น้องร่วมพ่อร่วมแม่นะ Syakik คือ saudara seibu sebapa พี่น้องร่วมพ่อร่วมแม่ Duduk dengannya อยู่กับพ่อนะ Ganti yang binasa itu แทนของที่เสียหาย แทนของที่ตาย มันว่ายูซุฟตายซะแล้ว Maka suruh Yusuf dengan beri tempat duduk เลยนะ นบียูซุฟใช้ให้ที่อยู่ Dan jaga makanan และระวังอาหาร dengan cukup hormat ด้วยให้เกียรติอย่างครบถ้วนเลยเนาะ Walamma jahhazahum bijahazihim Maka tatkala sudah siap ia akan mereka itu dengan siapan mereka itu นะ ดังนั้นลักษณะที่ว่าได้เตรียมเสร็จแล้ว ia Yusuf นะ akan mereka itu ให้กับพวกพี่ๆ dengan siapan mereka itu ด้วยการเตรียมให้กับพวกนั้น Berjalan balik คือต้องการให้เดินทางกลับ เตรียมของที่มันจะมาซื้อนะ อะไรมั่ง ต้องการจะเดินทางกลับ Dengan diberi makanan tiap-tiap seorang muatan satu unta ด้วยการให้อาหารทุกๆ คนเดียวนี้ ทุกอูฐตัวหนึ่ง เรียกว่าแต่ละคนเดียวได้อาหารไปตัวหนึ่งอูฐ ทุกอูฐจุตัวหนึ่งนี่นะ Demikianlah lain orang pun เช่นนั้นแหละคนอื่นก็เช่นนั้นแหละ ให้หนึ่งตัวอูฐ หนึ่งตัวอูฐและอาหาร Dan jika orang besar sekalipun ถึงแม้ว่าคนใหญ่สักทีก็ตาม คือคนมีชั้นยศถาบรรดาศักดิ์สักทีก็ตาม ก็ให้หนึ่งตัวอูฐ Kerana bersamaan antara manusia เพราะมนุษย์เดียวนี้เท่าเทียมกันหมด قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم Kato Yusuf, Nabi Yusuf ว่า bawa datang oleh kamu akan daku dengan saudara sebapa kamu itu Benjamin. พวกเจ้าจงนำมายังฉันนี่นะ คือพามาข้างฉันนี่ dengan saudara ด้วยพี่น้องนะ sebapa kamu itu พี่น้องร่วมพ่อกับพวกเจ้านั้น ใครล่ะ เบนยามิน ชื่อเบนยามินนะ พวกเจ้าจงพาเบนยามินมา ซึ่งเป็นพี่น้องร่วมพ่อกับพวกเจ้านะ Aku hendak ketahui benar kamu atau dusta. ฉันต้องการรู้ว่าพวกเจ้าแหลงจริงหรือว่าโกหก นบียูซุฟว่าไปเลยเนาะ นะ บางทีวางแผนให้เบนยามินมา Pada perkataan kamu anak-anak Yakub ในคำพูดของพวกเจ้าว่าเป็นลูกของนบียาโกบนั้น ต้องการที่ให้รู้ว่าพวกเจ้านั้นแหลงจริงหรือโกหก พาน้องคนที่ชื่อเบนยามินมานะ Dan tinggal setengah kamu gadaian pada aku และการละไว้ครึ่งหนึ่งจากพวกเจ้านั้นนะ เอามาเป็นเครื่องจำนำในที่ฉันเนี่ย แล้วว่าพวกเจ้าสักคนหนึ่งต้องอยู่ที่ฉัน หมายความว่าเป็นเครื่องที่ว่าจำนำ เป็นเครื่องที่ว่าไว้วางใจได้ ในการที่พวกเจ้าจะเอาน้องมานั้น <laughs> ได้เรื่องที่นั่น Maka tinggal mereka itu saudara yang nama Syam'un. เลยพวกนั้นละพี่น้องที่ชื่อว่าชัมอุน ละชัมอุนไว้ให้อยู่ที่มัสยิด ได้ละ ถ้าหากว่าไม่เอาคนนี้ ไม่ยึดคนนี้ไว้ bunuh ก็พาอาหารหลบ ที่นั่น น้องที่ชื่อเบนจามินก็ไม่พามาเลย ทีนี้จำเป็นต้องมาเลย เพราะว่าจากนั้นคนไว้ ยึดคนไว้คนหนึ่งเนาะ นะ ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. Tiadakah kamu melihat aku menyempurna akan sukatan bagi kamu? พวกเจ้าไม่เห็นหรือว่าฉันนั้นทำให้สมบูรณ์กับการตวงให้กับพวกเจ้าเนี่ย ฉันตวงให้กับพวกเจ้าอย่างเดียวนี้คือตวงอย่างสมบูรณ์ไม่ขาด Dan aku sebaik-baik orang yang memberi tempat duduk kamu และฉันนั้นเป็นคนที่ดีเลิศในการให้ที่อยู่กับพวกเจ้า Dan memulia kamu และฉันนั้นให้เกียรติกับพวกเจ้าเต็มที่ فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. Maka jika kamu tiada bawa datang dengannya, ดังนั้นถ้าหากว่าพวกเจ้านั้นไม่พาน้องพวกเจ้ามา ไม่พาเบนยามินมา Maka tiada lagi sukatan bagi kamu. ดังนั้น ต่อไปฉันจะไม่ตวงให้เลย อาหารกับพวกเจ้านี่ pada aku ที่ฉัน ฉันจะไม่ตวงให้ Dan jangan kamu hampir negeri aku และพวกเจ้านั้นไม่ต้องเข้าเขต ไม่ต้องเหยียบมาในเมืองของฉันเนี่ย <laughs> นะ قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون Kata mereka itu พวกพี่ๆ กล่าวว่า lagi kami tuntut bersungguh-sungguh daripadanya akan bapanya. คือต่อไปพวกเราจะนะแสวงอย่างจริงๆ นะคือขออย่างจริงจัง daripadanya จากเบนยามินนี่ akan bapanya กับพ่อ คือขอกับพ่ออย่างจริงจังเลยให้เบนยามินมาต่อไปนี่ Kerana ia kasih sangat เพราะว่าพ่อนั้นรักอย่างแรง Dan bahawa kami akan perbuat yang demikian itu และแท้จริงพวกเรานี้จะทำเช่นนั้นแหละ คือจะพาเบนยามินมา พยายามขอจากป้า وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Dan kata Yusuf, Nabi Yusuf กล่าวว่า Nabi Yusuf กล่าว bagi budak-budaknya กล่าวกับเด็กๆ ของมัน กล่าวกับคนรับใช้นะ Yang sukat makanan ซึ่งเป็นคนที่ว่าตวงอาหาร Jadikan barang-barang perniagaan mereka itu yang perbuat bayar harga makanan yang dibeli itu pada dalam tempat simpanan makanan mereka itu. นบียูซุฟแหลงกับคนตวงอาหารว่า จงทำสิ่ง perniagaan mereka itu นะ คือสิ่งที่เอามาซื้ออาหารของพวกนั้นนั้น สินค้าของพวกนั้นที่เอามาซื้ออาหารนั้น Yang perbuat bayar harga makanan ซึ่งจะเอามาทำเป็นของเสียราคาของอาหารนั้น สิ่งที่เอามาทำเป็นของเสียราคา คือเอามาเป็นของซื้ออาหารนั้น Yang dibeli itu อาหารที่มันซื้อไปนั้น ให้ทำ pada dalam tempat simpanan makanan ให้อยู่ในที่ที่ระดับอาหาร หมายความว่าสิ่งที่พวกเขามาพา สิ่งที่พวกนั้นพามาที่ซื้ออาหารนั้น ใส่หลบเข้าในที่ใส่อาหารไปนั่นแหละ อย่าเอาเลยเบี้ยของพวกนั้นนั่นแหละ อย่าเอาเลยสิ่งของของพวกนั้นนั้น ใส่หลบไปในที่ใส่อาหาร mereka itu ของพวกนั้น Mudah-mudahan mereka itu kenal akan dia บางทีพวกนั้นรู้จัก Dan akan dikan barang-barang perniagaan อย่างเดียวนี่ บางทีพวกนั้นรู้จักว่านั่นของพวกเขา เอามาซื้อ เดี๋ยวเขาไม่เอาเบี้ย นะ Apabila sampai kepada ahli mereka itu, หมายถึงเมื่อใดถึงไปยังลูกเมียของพวกเขา Mudah-mudahan mereka itu balik mari di Mesir kita. บางทีพวกนั้นน่ะกลับมายังเมืองมัสยิดของเราละ Di Mesir kita pula นะ คือกลับมายังเมืองมัสยิดของเราละ Kata Ibnu Abbas, พวกอิบนุอับบาสได้กล่าวว่า barang itu สิ่งที่เอามาซื้ออาหารอะไรบ้างล่ะ Kasut มีเกือก dan belulang มีหนังสัตว์ Belulang kering นะ หนังสัตว์แห้ง Maka dibubuh orang-orang itu pada sekalian guni-guni makanan. เลยเขาก็ใส่ barang-barang itu สิ่งนั้นนะ สิ่งที่ว่าเอามาซื้ออาหารนั้น เขาใส่ pada sekalian guni-guni ในทั้งหมดกระสอบ makanan กระสอบที่ใส่อาหาร พวกนั้นใส่ลงไปในกระสอบอาหาร Kata mufassirun, ahli tafsir กล่าวว่า Sebab diberi balik itu kerana dipikir สาเหตุที่นบียูซุฟให้ลบนั้น เพราะว่านบียูซุฟคิด tiada layak hendak ambil harga makanan daripada bapanya. ไม่สมควรที่จะเอาราคาของอาหารจากพ่อนะ จะขายเอา แล้วว่าเบี้ยเล็กเดียว คือว่าสิ่งของที่เขามาซื้อเล็กเดียว ของพ่อนะ ไม่สมควรที่จะเอาของพ่อ ส่งลบดีกว่า ให้อาหารไปพ่อ นะ แต่ไม่รู้ว่าส่งลบ เพราะว่าใส่ในกระสอบของอาหาร กระสอบที่ใส่อาหาร Yang kesusahan เพราะเด็กเดียวเป็นผู้ที่ลำบาก Dengan ia kekayaan ด้วยที่ว่ายูซุฟเด็กเดียวนี่มีความมั่งมี เป็นพญาเลย Dan menolong atas kembali saudara-saudaranya และก็ช่วยเหลือบนการกลับของพี่น้องของมัน Kerana mereka itu anbiya เพราะพวกเขาเด็กเดียวนี่เป็นนบี tiada menghalal hak orang ไม่ฮาลาลกินของคน <laughs> Maka maksudnya hendak beri saudaranya balik ke Mesir. ดังนั้นเป้าหมายของนบียูซุฟนั้น ต้องการจะให้พี่น้องกลับไปที่เมืองมัสยิด Maka tinggal mereka itu gadaian Syam'un. เลยพวกนั้นก็ละของของชัมอุน ละอะไรล่ะ ละตัวจำนำมัน <laughs> นะ ละชัมอุนไว้ Dan balik mereka itu และก็พวกนั้นก็กลับ فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل นะ นะว่าเต็มนี้ก่อนนะ ولما رجعوا إلى أبيهم. والله أعلم. شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. رضي الله تبارك وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء. اللهم زدنا علما وفهمنا. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين والعلماء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله.